ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย สถานีบริการน้ำมันปตท บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบรอดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านแสนรักครับแล้วก็แน่นอนครับพบกับรายการบ้านแสนรักทีไรก็จะได้พบกับของสวยๆงามๆเรื่องการตกแต่งภายในนะฮะแล้วก็ยังมีเรื่องของแง่คิดมุมมองของแขกรับเชิญที่เราพยายามที่จะนำเสนอคุณผู้ชมด้วยอย่างน้อยก็เป็นมุมมองให้คุณผู้ชมสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการตกแต่งบ้านแสนรักท่านได้นะครับแล้วก็แน่นอนครับเราก็ยังมีช่วงของการถามตอบด้วยคุณผู้ชมสามารถที่จะให้เกียรติกับรายการบ้านแสนรักโดยส่งคำถามเข้ามาฝากคำถามเข้ามาโทรศัพท์เข้ามานะตามหมายเลขอยู่ด้านล่างนี้แหละครับเราไม่ทอดทิ้งคำถามท่านนะครับเพราะเราถือว่าเป็นการให้เกียรติที่เรารับไว้ด้วยความ มีค่านะครับครับเดี๋ยวไม่ให้เสียเวลาผมเอ่อขออนุญาตคุณผู้ชมแนะนำแขกรับเชิญเราก่อนแล้วกันฮะสำหรับท่านแรกนั้น เอ่ออาจารย์สุมิตรงาบุรงนะครับทางด้าน มัณฑนากรนะครับส่วนท่านที่สองนั้น รองศาสตราจารย์สุพจน์ศรีนินแหละครับอันนี้เป็นทางด้านวิศวกรแหละครับผมขออนุญาตคุณผู้ชมไปสวัสดีท่านก่อนแล้วกันสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ อาจารย์ครับวันนี้เนี่ยนะ ผมมี topic หัวข้อที่จะ ตั้งขึ้นมาไว้ให้อาจารย์สนทนาด้วยกันนะครับหลังจากที่ชม วี ที อาร์ แล้ว Modern Retro นะครับ คือ Modern ด้วยแล้วมันก็จะมี Retro ผสมอยู่ด้วยนะครับครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวผมขอคุณผู้ชมไปชม วี ที อาร์ สวยๆแล้วกันนะครับสำหรับ วี ที อาร์ ช่วงของ Talk นะครับช่วง Talk เนี่ยเรามี วี ที อาร์ ที่จะพาคุณผู้ชมไปชม ล็อบบี้โรงแรมนะครับ เเป็นโรงแรมของ Galleria สิบ Hotel Bangkok สุขุมวิทสิบนี่เองล่ะครับนะฮะไปดูซิว่า สวยแค่ไหน น่าสนใจแค่ไหนไปชมกันเลยครับ ครับคุณผู้ชมครับชม VTR สวยๆแล้วนะครับเอ่อจากช่วง talk เป็นล็อบบี้ของโรงแรม Galleria สิบ Hotel Bangkok สุขุมวิทสิบเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจแล้วก็มีอะไรที่พอจะเป็นกิมมิคที่เราเอามาใช้กับการตกแต่งบ้านแสนรักของท่านได้ เดี๋ยวไปฟังกิมมิคของ ความคิดที่แตกต่างแล้วก็ harmony หรือประสานกลมกลืนกันได้ ไปที่อาจารย์สุมิตรก่อน
ครับผม ก็จากที่ได้ดูนะครับ
ครับ
ในเราจะเหมือนกับรู้สึกคุ้นๆ
ฮะ
คุ้นๆกับเรื่องของสีแล้วก็ลวดลายที่เรา
อ่า
แล้วก็บรรยากาศที่เราเคยคุ้นในสมัย ประมาณยุค เซเวนตี้ส์
ฮะ
นะฮะยุค เซเวนตี้ส์ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอพอเราเข้าพอเรานึกนึกถึงตอนนั้นเนี่ยเราก็จะนึกถึงภาพเป็นเรื่องของสีสัน
ฮะ
เป็นเรื่องของรูปทรงที่เป็นเรื่องลวดลายกราฟิก
ครับ
นะครับแล้วก็เป็น pattern ของวอลเปเปอร์
ฮะ
เรื่องของวัสดุที่ใช้ในการทำเฟอร์นิเจอร์
ครับ
เช่น หนัง
ฮะ
นะครับหนังเทียมหรือจะเป็นวัสดุที่เป็นโลหะต่างๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นพอพอมาเห็นภาพนี้แล้วโอ้โหแบบ <laughs> นึกถึงยุคนั้นเหมือนกัน
ฮะฮะ
นะครับก็จะเห็นว่าเมื่อเมื่อเข้ามาในส่วนของล็อบบี้จะเห็นเรื่อง
ครับ
ตั้งแต่ directory ในส่วนที่เป็นคล้ายๆแท่น
ครับ
นะครับก็จะมีลวดลายกราฟิกที่ประกอบกันอยู่
อืม
และในส่วนบรรยากาศภาพรวมๆนี่เรื่องของสีสันนะครับจะเห็นได้ชัดอย่างเช่นที่ที่บริเวณ front desk
ฮะฮะฮะ
นะครับตรงนั้นนี่เป็นโอ้โหสีชัดมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในภาพรวมๆแล้วเนี่ย มันเหมือนกับการ mix เอาเอายุคสมัยปัจจุบัน
ครับ
หรือ modern เนี่ยนะครับเข้ามารวมกันกับ
ฮะ อ่าใช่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 พูดง่ายเลยว่าเอาของใหม่ผสมกับของเก่าสักนิดนึงไม่เลวนะ
ในยุคนั้น ครับผม ใช่ ครับ ครับ
<laughs> ฮะอาจารย์สุเอ่อสุพจน์นะฮะอาจารย์ในฐานะเป็นวิศวกร
ครับผมก็จะว่า ประเด็นที่เรียกว่า modern ในความเข้าใจของผมแล้วกันนะฮะ
ฮ่า
ก็คือการใช้เรื่องแสงสีเราเห็นว่าการใช้
ฮะ
หลอดไฟที่ใช้คำว่า แอล อี ดีนะ
ครับครับครับ
ตกแต่งไปทั่วเลยทั้งบันไดทั้งอะไร
ฮะ ใช่ครับใช่ครับ
มันก็จะเป็นเหมือนกับ ในสภาพปัจจุบันที่เรานิยมใช้
ฮะใช่ครับฮะ
ไฟตัวนี้นะครับในการตกแต่งทั่วไป ในผสมผสานนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าถ้าเราดูผมมองด้านโครงสร้างเนี่ยพอดีพอดี ซอยสิบนี่คุ้นเคยเข้าไปบ่อยจะเป็นซอยแคบนะครับ
ฮะ ฮะฮะใช่ครับ
ก็จะเป็นข้อจำกัดของอาคารหลังนี้ที่จะ
ครับ
สูงไม่เกินยี่สิบสามเมตรนะครับ
อืมใช่ครับ
ก็จะทำให้ ทำให้ล็อบบี้เนี่ยเราทำให้มันสูงมากไม่ได้เพราะจะเสียพื้นที่
ครับ อ่าใช่
ใช้สอยหรือพื้นที่ห้องนะครับก็ทำให้
ใช่
อาจจะเตี้ยนิดหนึ่งทำให้จะรู้สึกอึดอัดแต่ก็ได้สเปซอื่นๆนะครับเห็นว่าช่วงเสาเนี่ยเขาจะ
ครับ ครับ
ถ้าในในทางวิศวกรรมจะประมาณสิบเมตรนะห่างกันเนี่ย
ฮะ
ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้งานตกแต่งอาจจะ ไม่ไม่ได้แกรนมากแต่ก็ทำให้เห็นภาพที่อาจารย์ว่าว่าเขาก็ใช้สีใช้อะไรเข้าไปช่วยนะครับ
ครับ ครับ
ในทางวิศวกรรมก็เลยมีข้อจำกัดด้านโครงสร้าง
อืม
แต่ที่เห็นด้านแสงแสงก็คือเรื่องไฟนะครับเอา
ฮะใช่ครับ
แอล อีดีมาใช้
ฮะ
เยอะค่อนข้างเยอะมากครับผม
ฮะฮะ ในมุมมองของอาจารย์ สุมิตรอาจารย์
ครับ
เอนทรานเข้ามาปุ๊บเปิด Open Space
ครับ
อย่างเมื่อกี้อาจารย์สุพจน์บอกว่า แต่ละฟลอร์เนี่ยมันไม่สูงมาก
ครับ
อาจารย์คิดยังไงที่เปิดเป็น Open Space สองฟลอร์รวมกัน
อ๋อผมคิดว่าตรงนี้ก็เป็นเป็นเรื่องของการแก้ปัญหา
ตรงทางเข้าเมื่อกี้เนี่ย อืม อืม
การแก้ปัญหาในในเรื่องของโครงสร้างโดยเฉพาะเลย
ฮะฮะ
แล้วก็ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในส่วนที่เป็นล็อบบี้ก็นักมักจะเน้นความโอ่โถงอยู่แล้ว
ใช่แล้ว
นะครับก็จะต้องเป็นเป็นลักษณะนี้
ฮะ ฮะฮะฮะครับ
ครับผม เรื่องเพราะ น่าจะเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาส่วนหนึ่งแล้วเรื่องของความงามที่เรื่องของการประดับตกแต่งด้วย
ครับครับ
นะครับ
คือมันจะได้ดูพอเข้าไปปุ๊บมันจะรู้สึกมีความโล่งและมีความโอโถงนะทั้งที่ฟลอร์ที่เป็นเป็น front desk จริงๆเนี่ยมันธรรมดานะมันมันก็ถือว่าเตี้ยนิดนึงนะฮะครับแต่ก็ยังสวยงามด้วยสีสันนะ โอเคฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งแล้วช่วงหน้าไปพบกับ วี ที อาร์ สวยๆอีกแล้วครับในช่วง visit นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ เอ่อ Deluxe Chill นะฮะ Deluxe Chill ที่ Galleria สิบ Hotel Bangkok สุขุมวิทสิบนี่แหละครับนะฮะ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ดินดีพืชโตไวใช้ปุ๋ยอินทรีย์ฮูมิก ปุ๋ย ที พี ไอ เขียว สูตรปรับปรุงคุณภาพดิน มีส่วนประกอบของกรดฮูมิก ช่วยให้ดินร่วนซุย พร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิก ปุ๋ย ที พี ไอ ม่วง สูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืช มีทั้งกรดอะมิโน กรดอินทรีย์ต่างๆ และฮอร์โมนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นออกซิน จิบเบอเรลลิน ไซโตไคนิน ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยอินทรีย์จากกรมวิชาการเกษตร ชัดเจน เพิ่มผลผลิต แก้วิกฤตเกษตรกร ปลอดภัยทั้งผู้ใช้ ผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อม ปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ เขียวสูตรปรับปรุงคุณภาพดิน และปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ ม่วงสูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืช มีวางจำหน่ายแล้วที่ตัวแทนจำหน่ายปูนซีเมนต์ ที พี ไอ ปั๊มน้ำมัน ที พี ไอ ร้านจำหน่ายปุ๋ยทั่วประเทศ และที่สำนักงานใหญ่อาคาร ที พี ไอ Tower ถนนจันทร์ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก แปด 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 หรือ ศูนย์ สอง สอง แปด ห้า ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์
พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด
เวลาฟังข่าวสารอะไรมาแล้วเชื่อเลยเนี่ย เขาเรียกว่าหูเบา หูเบา อยู่คู่สังคมไทยมาอย่างช้านาน จากการเชื่อแค่ลมปาก โดยไม่คิดถึงหลักเหตุผล ต้องใช้สติ อย่าให้ใครว่าไทยหูเบา
เราจะลอยไปถึงไหนกันเนี่ย
ครับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการบ้านแสนรักนะฮะชม วี ที อาร์ สวยๆเมื่อกี้ในช่วงของ Visit นะครับเป็น เอ่อห้องพัก Deluxe Chill ที่โรงแรม Galleria สิบ Hotel ที่ Bangkok คือ Bangkok สุขุมวิทสิบนี่เองนะฮะนะฮะครับก็ต้องบอกเลยว่าห้องนั้นไม่ใหญ่นักแต่การตกแต่งต้องบอกเลยว่า น่ารักนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าในมุมมองของวิศวกรกับมุมมองของของมัณฑนากรนั้นเนี่ยท่านคิดอย่างไรเมื่อชม วี ที อาร์ แล้วก็ยังจะได้เป็นข้อคิดให้คุณผู้ชมด้วยละครับผมขอไปที่อาจารย์สุมิตรก่อนแล้วกันอาจารย์ครับเชิญครับ
ครับ ครับสองอย่างที่ผมเห็น
ฮะ
เด่นๆนะครับ
ฮะ
ก็อย่างแรกเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการแบ่งพื้นที่ใช้สอย
ใช่ใช่ใช่ฮะ
ภายใน พื้นที่จำกัด
ถูกต้องครับ
นะครับ จะเห็นว่าเรื่องของ สัดส่วนของการใช้งาน เช่นในส่วนที่เป็น อย่างเช่นจอทีวีหรือมอนิเตอร์เนี่ย
ฮะ
นะเขาพยายามจะจะซ่อนอยู่ในผนัง ให้รู้สึกว่าไม่มี
ใช่ครับ
เฟอร์นิเจอร์หรืองาน built-in ส่วนเกินออกมานอกผนังนั่นคืออย่างหนึ่ง
อืม ฮะ ครับ
อีกอย่างหนึ่งที่เห็นเด่นชัดในเรื่องของการการคุมเรื่องของธีมงานดีไซน์เนี่ย
อืม
จะเห็นเรื่องของ pattern
ครับ
ที่ผนังเราจะเห็น
ฮะ
เรื่องของลวดลายที่ผนังทั้งทั้งในส่วนของห้องนอน
ครับ
นะครับห้องพักแล้วในส่วนของห้องน้ำเนี่ยแต่ว่าว่าจะมีเรื่องของ
อ๋อ
วิธีการเลือกใช้เนี่ย
อืม
แตกต่างกัน
ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
ในลักษณะนั้น
คือพูดง่ายเลยว่าตั้งแต่เข้ามาถึงโรงแรมตั้งแต่ล็อบบี้มาเลยไอ้กิมมิคตัวนี้แหละที่เข้ามาใช้เป็น pattern จริงๆเป็น
ครับ
outline ของตัวอาคารตัวตึกเวลาที่เราถ่ายรูปไม่ว่าจะเป็นกลางคืนกลางวันเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็น
ครับ
outline แบบเนี้ย
อืม
นะในกรุงเทพเนี่ยแหละมันก็เป็น
ครับ
นะฮะ
ครับ
ซึ่งผมยอมรับดีไซเนอร์ฉลาดมากเลย
อืม
จับตัวเดียวเท่านั้นแล้วไปใช้นะในห้องน้องห้องน้ำได้หมดเลยนะฮะ
อืม
ครับอาจารย์สุพจน์ฮะในฐานะเป็นวิศวกรท่านมองยังไง
ครับอดีอาจจะที่มองอาจจะมองก็คือ คือเนื่องจากซอยนี้ที่มันแคบก็ทำให้ข้อจำกัด
ครับ อืม
ไอ้ด้านพื้นที่ที่เราต้องทำให้
ฮะ
ห้องมากนะครับ
ครับ
ระบบโครงสร้างผมคาดว่าเขาจะเป็น post tension flat slab นะครับ
ครับ
คือเป็นพื้นบางไม่มีคาน
อืม อืมอืม
งานระบบก็จะเดินได้สะดวก
ใช่ครับ
จะทำให้ได้ space ของชั้นต่างๆได้ได้ได้สูงขึ้นนะครับ
สูงขึ้น อ๋อใช่ครับใช่ครับ
ก็จะทำให้ ทำให้ได้ได้พื้นที่ด้วยแล้วก็ได้ space ด้วย
ฮะ ครับ
ส่วนงานระบบพื้นฐานกับโรงแรมที่ไม่มากห้องก็จะไม่ซับซ้อนนักนะครับก็จะ
ใช่ครับครับ
อาศัยช่องชาร์ปอาศัยอะไรเป็นตัว ขึ้นของงานระบบท่อทั้งหลายนะครับ
อาใช่ครับใช่ครับ
แต่เราก็จะเห็นว่าระบบแอร์ปรับอากาศก็จะเป็น แบบธรรมดานะครับจะเป็นแอร์เปลือยแล้วก็ธรรมดา
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นระบบในการดูแลรักษาก็จะ
อืม อืม
ไม่ยุ่งยากซับซ้อน แต่สังเกตที่ห้องน้ำก็ถือว่ามีจุดเด่นนะครับ
ครับ ฮะ
ใช้กระจกใช้อะไรเป็นตัว เป็นตัวช่วยทำให้ห้องที่อาจจะไม่ใหญ่ก็ดูใหญ่กว้างขึ้นนะครับ
ครับ ฮะ ใช่จากกระจกเงาที่ช่วยกันนะฮะ
ในทาง ครับผมที่เห็น ครับ ก็สังเกตว่า ในในขณะเดียวกันที่ผม พูดถึงเนี่ยเวลาเราพูดถึงห้องน้ำ ถ้าสังเกตเนี่ยระบบระบายอากาศถ้าถ้าสังเกตนะฮะก็จะเห็น
ฮะ
มีทั้งในห้องน้ำนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่จะเมื่อเมื่อเราทำกิจกรรมบางทีมีกลิ่นมีอะไรก็เขาจะวางระบบนี้ไว้ด้วย
ครับฮะ
ครับเดี๋ยวนี้เราห้องน้ำเราต้องวางระบบนี้ไว้นะครับเพื่อ
อืม ครับ
ความสบายสบายของเรานะครับ
ครับ ครับนะโอเคครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งแล้วช่วงหน้าไปพบกับช่วงของคลินิกบ้านแสนรัก กับการตอบคำถามทุกคำถามที่คุณผู้ชมให้เกียรติกับรายการเราโทรศัพท์เข้ามาตามหมายเลขอยู่ด้านล่างนี้นะครับแล้วก็ อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาด้วยก็จะเป็นการดีเพราะเราจะได้เห็นรูปด้วยและเห็นคำถามที่ของท่านด้วยนะฮะจะได้คำตอบที่ใกล้ชิดความเป็นจริงมากขึ้นนะครับเดี๋ยวพักสักครู่เลยครับ
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล โดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการ ในการดำเนินการ ห้า ด้านได้แก่ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ด้านการพัฒนาสังคม ด้านการสาธารณสุข และด้านการพัฒนาการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด
เวลาฟังข่าวสารอะไรมาแล้วเชื่อเลยเนี่ยเขาเรียกว่าหูเบา หูเบา อยู่คู่สังคมไทยมาอย่างช้านาน จากการเชื่อแค่ลมปากโดยไม่คิดถึงหลักเหตุผล ต้องใช้สติ อย่าให้ใครว่าไทยหูเบา
แล้วจะลอยไปถึงไหนกันเนี่ย
ครับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการบ้านแสนรักในช่วงคลินิกบ้านแสนรักกับคำถามคำถามคำตอบที่คุณผู้ชมได้ให้เกียรติกับรายการบ้านแสนรักของเรานะฮะโทรศัพท์เข้ามาตามหมายเลขอยู่ด้านล่างนี้แหละครับแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาด้วยก็เป็นการดีเลยครับทุกคำถามมีคำตอบจากรายการบ้านแสนรักเรานะครับแล้วก็แน่นอนครับไม่เสียเวลาแล้วครับผมขอเข้าช่วงถามตอบเลยนะครับคำถามแรกมาจากคุณอุไรพรนะฮะคุณอุไรพรจากกรุงเทพเองฮะถามมาว่าต้องการทำสวนสไตล์บาหลีนะ ข้างๆบ้านจะเลือกพันไม้ประเภทไหนและควรคำนึงถึงอะไรบ้างคะ อาจารย์สุมิตรฮะช่วยหน่อยมันธนกร
อ๋ออย่างนี้ครับ ถ้าเป็นสไตล์บาหลีเนี่ย
ครับ
อันหนึงเนี่ยคือบาหลีเองเนี่ยอยู่ในเขตภูมิประเทศนะครับก็คล้ายคลึงบ้านเราเพราะฉะนั้นตัวพันไม้เนี่ย
ฮะ ใช่ครับ อืม
ในบ้านเราก็มี
ครับ
นะครับตัวพันไม้ลักษณะ คล้ายคลึงกันก็จะเป็นตระกูลปาล์ม นะครับมีปาล์มนะครับแล้วก็มีกล้วย
ฮะ ฮะ
นะครับส่วนพืชคลุมดินประเภทหรือเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยบ้านพืชพืชพันไม้ในบ้านเราเนี่ย
ฮะ
มากนะครับสามารถเอามาประยุกต์ใช้
ครับ
แต่ส่วนสำคัญจุดเด่นหลักๆของบ้านสวนสไตล์บาหลีเนี่ยก็จะมีเรื่องของรูปแบบ
ครับ อืม
ของรูปปั้น
ครับ
นะครับรูปปั้นหรืองานประติมากรรมเนี่ย
อือฮึอือฮึ
เนี่ยนะฮะที่เป็นจุดเด่นของเขา
ครับ
แล้วก็เรื่องของสระน้ำ
ฮะ
นะมีน้ำพุบ้างมีมีน้ำตกบ้างอะไรเงี้ยนะครับอันนี้เป็นลักษณะเด่นของสวนสไตล์บาหลีถ้าสมมุติว่า
ครับ อืม ฮะ
จะจะออกแบบหรือจะจัดสวนลักษณะสไตล์บาหลีควรจะเลือกองค์ประกอบเหล่านี้อยู่ด้วยกันอย่างเหมาะสม
อืม อ๋อครับครับครับโอเคนะฮะคุณอุไรพรนะครับ
ครับ
<coughs> ต่อไปเป็นคำถามจากคุณจิราพรจากกรุงเทพเองนะฮะคำถามจากคุณจิราพรถามมาว่า ต้องการสร้างสระน้ำตื้นๆเนี่ยรอบบ้านรอบบ้าน และทำทางเข้าเป็นสะพานไม้จะเหมาะสมหรือไม่คะอาจารย์สุพจน์ฮะช่วยหน่อย
ครับคำว่าเหมาะสมนี่เป็นความชอบนะครับชอบส่วนตัวเพราะบางคนก็อยาก
ฮะ ครับ
หรืออาจจะเป็นฮวง จุ้ยก็ได้ก็คืออยากได้น้ำรอบบ้านนะครับ
ครับ
คอนเซปต์อันนี้คงไม่ใช่สระว่ายน้ำนะครับ เป็นสระน้ำที่รายรอบหลายบ้านก็ทำนะครับเพื่อป้องกันพวก
ฮะ ครับ
แมลงนะครับ
ฮะ
แล้วก็ทำคล้ายๆสะพานโค้งข้ามข้ามสระไปนะครับ
อืมฮะฮะครับ
ก็ได้บรรยากาศที่ดีนะครับ เป็นเรื่องการจัดสวนเหมือนกันนะถ้าเป็นแบบนี้
ครับครับครับ
ในทางปฏิบัติก็ก็ไม่ไม่ยุ่งยากนะครับ แต่ประเด็นของการทำสระตื้นเนี่ยในพื้นที่ดินอ่อน เช่นกรุงเทพเนี่ยครับ มันจะมีเรื่องการ ให้ตัวหรือการทรุดตัวที่ไม่เท่ากัน ต้องต้องระวังเรื่อง พอให้ตัวมันก็จะมีรอยร้าว พอรอยร้าวน้ำก็จะซึม
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าโดยระบบแล้วก็คงจะต้องใช้ระบบกันซึมที่เป็น membrane นะครับ
อืม
ปูเอ่อพอทำโครงสร้างแล้วก็มี
ครับ
membrane ปูปูทับ แล้วก็ทำปูนทับอีกทีหนึ่ง
อืมครับ
คือถ้าเกิดการแตกร้าวของคอนกรีตน้ำก็ยังไม่ซึมหนี ตัวสำคัญตรงนี้นะครับที่ว่า
โอ้ สำคัญมากสำคัญมาก
พอน้ำซึมแล้วมันแก้ยากแล้วมันก็จะ
<coughs> อืม
ทำให้สระเนี่ยแห้งแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์นะครับครับผม
ครับครับครับโอเคนะฮะคุณจิราพรคงได้คำตอบแล้วนะครับสำหรับวันนี้รายการบ้านแสนรัก <coughs> คงต้องขอขอบคุณทั้งอาจารย์สุมิตรงะบุรงค์แล้วก็รองศาสตราจารย์สุพจน์ศรีนินด้วยแหละครับขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ครับ ครับแล้วแน่นอนครับ คงจะต้องขอขอบพระคุณผู้ทำรายการดังนี้ครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย สถานีบริการน้ำมันปตท บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบรอดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
คุณผู้ชมฮะก่อนจากคำนี้คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับเรามีภาระร่วมกันสร้างสังคมแสนรักเพื่อบ้านแสนรักของเราแล้วก็ รายการบ้านแสนรักมีนัดพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำ ทุกสัปดาห์ที่นี่เวลาเดียววันนี้แหละครับนะฮะทุกสาระความรู้สำหรับคนรักบ้านแล้วก็รักการตกแต่งบ้านนะครับ สำหรับวันนี้รายการบ้านแสนรักผมพร้อมกับอาจารย์สุมิตรงามบุรงค์แล้วก็รองศาสตราจารย์ สุพจน์ศรีนินคงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครับสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ